อัปเดตข่าวเช้าวันที่ 7 มกราคม 65 ครับคนละครึ่งเฟส 4 เริ่มวันที่ 1 มีนาคม 65 นี้แน่นอนครับผม ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการพิจารณาเพิ่มเงินให้กับอีก 16 ล้านคน รวมถึงความคืบหน้าในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ความคืบหน้าคนละครึ่งเฟส 4 นั้น เริ่มวันที่ 1 มีนาคม 65 นี้แน่นอนครับผม ส่วนวงเงินจะให้กี่บาทผ่านแอปเป๋าตังนั้น อันนี้ต้องรอพิจารณางบกันอีกทีว่าจะให้วงเงินคนละครึ่งเฟส 4 กี่บาทนะครับในแอปเป๋าตังครับผม ใครที่มีแอปเป๋าตังก็อย่าเพิ่งลบนะครับ สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 ต่อได้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 จะมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม ใครที่มีแอปเป๋าตังเดิมอย่าเพิ่งลบนะครับ สามารถใช้จ่ายได้กับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ครับผม และก็แอปเป๋าตังนั้นยังสามารถที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาล โอนจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟได้ โอนเงินไปให้กับบัญชีธนาคารอื่นได้ อันนี้ยังมีความเป็นประโยชน์อยู่นะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะครับผม ส่วนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ล่าสุดวันที่ 7 มกราคม 65 นี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนออกมา เนื่องจากว่าคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นั้นยังไม่ได้ประชุมอนุมัติหลักเกณฑ์ แล้วก็กำหนดการในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผม ใครที่ยังใช้บัตรเก่าอยู่นะครับ ใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้นะครับ จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ครับผม ส่วนหลักเกณฑ์ก็ที่ทราบกันนะครับ ก็คือเบื้องต้นในการลงทะเบียนบัตรคนจนนั้นก็คือ 1 ต้องมีเกณฑ์รายได้ครัวเรือนที่ 200,000 บาท รายได้ส่วนบุคคลที่ 100,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ อีกอย่างก็คือจะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรรุ่นเดิมนะครับที่ใช้งานอยู่ ก็คือถ้าหากใครที่ลงทะเบียนผ่านนะครับ ต้องใช้บัตรประชาชนแทนบัตรเดิม และคนเก่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ ต้องมาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับผม มาคัดกรองลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ก็ถ้าหากใครได้รับสิทธิ์ก็จะเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนแทนนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่ว่าจะมีข่าวการเพิ่มนะครับ เพิ่มเงินนะครับให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ ประมาณ 14 ล้านคนนะครับ 14-16 ล้านคนนั้น ตอนนี้ก็คือกระทรวงการคลังมีการ ประกาศออกมาว่าอาจจะมีการเพิ่มเงิน จะมีการพิจารณาเพิ่มเงินนะครับ ยังไม่เพิ่มนะครับผมก็คือจะมีการพิจารณาเพิ่มเงินสำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่ รับสิทธิ์อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็อาจจะพิจารณาให้กับผู้ถือบัตรประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะกลุ่มพิเศษหรือว่ากลุ่มเปราะบางตรงนั้นนะครับประมาณ2ล้านคนก็อาจจะได้รับการพิจารณาเพิ่มวงเงินให้ด้วยนะครับผมหลังจากที่โครงการต่างๆนั้นได้หมดไปในช่วงสิ้นปี 64 ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟส 3 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรคนจนที่ว่าได้เดือนละ200ถึง500 บาทที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผู้ถือบัตรประชาชนเราชนะกลุ่มพิเศษก็ได้เดือนละ200แล้วก็500 บาทที่สิ้นปีที่ผ่านมานะครับก็จบโครงการไปแล้วสำหรับโครงการเหล่านั้นอาจจะมีการพิจารณาเพิ่มหรือว่าต่อโครงการเหล่านั้นแต่ว่าตอนนี้ต้องรอทางกระทรวงการคลังประกาศอีกทีนะครับผมต้องรอกระทรวงการคลังประกาศอีกทีหากมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับเบื้องต้น ล่าสุดยังไม่มีการเพิ่มเงินให้กับบัตรคนจนหรือว่าเราชนะกลุ่มพิเศษที่รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับรอการประกาศอีกครั้งนะครับผมตอนนี้ใครที่ได้รับเงินกันก็คือจะเป็นเยียวยาประกันสังคม 5,000 บาทนะครับที่ว่าใครที่ทำงานอยู่ในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อันนี้ก็จะมีการเยียวยา 5,000 บาท 1 เดือนนะครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมจะรีบมารายงานให้ทราบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมถ้าจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ